สวัสดีค่ะ มาหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่ ลุ้นๆ นำกันเด้อค่ะ เสียงรถหลายหลาย อู้ หัวหัก มันบ่ทันออกหลายเด้อนี่ เมื่อวานนี่น้อยๆ อยู่ มื้อนี้ใหญ่ล่ะ ว่าสิบ่มาซ้ำมื้อนี้ ได้ยินเขาว่าเอาเห็ด เมื่อวานน้อยๆ หาบ่เห็นเลย แต่บ่ได้เคลียร์ บ่ได้เคลียร์พร้อม ว่ามื้ออื่นจั่งสิมา แต่บ่ได้แล้ว มื้อนี้เขามาหลายแล้ว มันยังออกบ่ทันหลายเลย ออกห่างๆ อยู่ แต่คนก็ลงมาหลายแล้ว มื้อเช้าลงมาบ่ทันเพิ่น เขาเอาไปก่อน ก็แต่มันบ่ใหญ่ เมื่อวานไม่ได้เขี่ยเลย แค่มาดูเฉยๆ แต่วันนี้สวยแล้ว มาเอานำหลังเพิ่นอีก โอ้ย หักง่ายขนาดเลย อันน้อยๆ นี่ มันหักง่าย สวยมากเลย งาม โอ้ย เห็ดหัก เห็ดมุ่น เห็ดเหี่ย แนมบ่เห็น หัก หักหมด เอามีดเคลียร์บ่ได้ดอก หักหมด งามขนาด หัก ล้ม คันว่าสิมาน่ะ สิตั้งนาฬิกาปลุก อันนี้บ่ได้ตั้งใจมา บ่อนที่เห็นไว้นั่น เขาฮู้หมดบ้านเด้ มันก็เอามาฮอด เขาก็เคลียร์จนแตกป่าหมดละ เขาได้เป็น 2-3 โลแล้ว มาฮอดป่านั่น บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาหรอก มันหนัก เอาก็เอาไม้เซลฟี่เอา อุ้ย งามคัก เมื่อวานน้อยๆ มื้อนี้ใหญ่ ใหญ่ไว เมื่อวานเป็นขาวๆ อยู่ ว่าสิบ่มาหา บ่ได้ถ่ายหมดทุกดอกเด้อค่ะ ถ่ายแหน่ บ่ถ่ายแหน่ เมื่อวานก็มาแต่บ่ได้เคลียร์ค่ะ งามแฮง พอตำแล้วต้องเอาหมด มันคือออกห่างๆจังซี้ ดอกงามแฮง เมื่อวานนี่มาอยู่ แต่บ่เห็น เมื่อวานเห็นแต่เป็นขาวๆเลยว่าสิบ่มา เฮ้ย เดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ย หัก แตกซะ งามแฮง สวยมาก เอ๊ะ สวยมากๆเลย อุ้ย เกือบแต่บ่ได้มาแล้ว อู้ อู้ สวย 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 คันสั่นก็ขออภัยเด้อ หัก ขาเลิกแท้ เฮ้ย ขาลึกแท้ บ่ได้บ่หนึ่งก็ให้ได้บ่หนึ่งเด้อ สั่นก็ขออภัยเด้อ บัดนี้นี่มันเคยออกเห็ดละโงกเด้นี่ แวะมาเบิ่งหลายเทื่อแล้ว บ่ฮู้ว่าสิออกบ่ปีนี้ เพราะว่าเพิ่นตัดไม้แล้วเพิ่นเผาเนาะค่ะ เพิ่นเผาเศษไม้จั่งซี้ แต่บัดนี้บ่ถืกไฟไหม้ดอก บ่ฮู้ว่าสิยังออกบ่เนาะปีนี้ เห็ดละโงกทามนี่ มาเบิ่งหลายเทื่อล่ะ ถ้าสั่นหรือว่าลายตาจั่งใดก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ กลับแล้วค่ะ เมื่อยไปเลาะหลายบ่อนอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ